ผู้ปกครองดูด่วน 3 สถานที่ลงทะเบียนรับเงินบุตร 3,000 บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ กระทรวงการคลังนะคะ ก็ได้จับมือกับกระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ เตรียมนำเสนอคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ใช้งบประมาณ 3-4 หมื่นล้านบาท ช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางนะคะ เช่น กลุ่มคนชรา เด็ก ผู้พิการ และคนไร้บ้านนะคะ แล้วก็กลุ่มคนที่ตกหล่นไม่ได้รับเงินช่วยเหลือ โดยจะแจกเงินคนละ 1,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือนนะคะ รวมแล้วก็จะได้รับ 3,000 บาทนะคะ ก็จะเริ่มจ่ายตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนถึงเดือนสิงหาคมนะคะ ซึ่งก็มีกลุ่มคนที่เข้าข่ายประมาณ 13-14 ล้านคน ทั้งนี้ก็จะยื่นให้คณะกรรมการกลั่นกรองโครงการใช้เงินพรก.กู้เงิน 1 ล้านล้านบาทพิจารณานะคะ หากเห็นชอบก็จะเสนอให้ครม.พิจารณาต่อไปในวันที่ 29 พฤษภาคมนี้นะคะ ส่วนกลุ่มคนลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จ เพราะข้อมูลไม่ตรงกับบัตรประชาชนจำนวน 1.7 ล้านคน คลังก็กำลังตรวจสอบอยู่นะคะ ซึ่งก็คาดว่าจะมีผู้ผ่านรับสิทธิ์รับเงิน 5,000 บาท 3 เดือนนั้นนะคะ ได้ประมาณหลักแสนคนนะคะ ขณะที่กลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลืออีก 2.4 ล้านคน รัฐก็จะช่วยเพิ่ม แต่ว่าต้องรอให้ได้ข้อสรุปอีกครั้งนะคะ ยกเว้นกลุ่มอายุต่ำกว่า 18 ปีจำนวน 13.5 ล้านคน ยังไม่มีมาตรการออกมา เพราะส่วนใหญ่มีผู้ปกครองดูแลอยู่แล้วนะคะ ส่วนวิธีการตรวจสอบเงินอุดหนุนบุตรแรกเกิดนะคะ เราก็สามารถตรวจสอบสิทธิ์เงินอุดหนุนบุตรแรกเกิดได้ด้วยตัวเองง่าย ๆนะคะ โดยใช้หมายเลขบัตรประชาชนของผู้ปกครอง และบุตรที่ยื่นขอรับสิทธิ์เงินอุดหนุน กรอกข้อมูลผ่านเว็บไซต์ กรมกิจการบุตรและเยาวชนนะคะ หรือเข้าไปที่เว็บไซต์กรมบัญชีกลาง กระทรวงการคลังก็ได้นะคะ ก็ทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะ เข้าไปที่เว็บไซต์กรมกิจการบุตรและเยาวชนนะคะ จากนั้นก็กรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียนแล้วก็ของบุตรแรกเกิดนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ระบุรหัสยืนยันรูปภาพนะคะ แล้วก็กดปุ่มนะคะ หลังจากนั้นหน้าจอก็จะแสดงผลการตรวจสอบนะคะ ซึ่งถ้าหากไม่ได้รับสิทธิ์ใด ๆนะคะ ก็จะปรากฏข้อความว่าไม่พบสิทธิ์นะคะ หรือถ้าหากยังไม่ได้เคยรับเงินนะคะ ก็จะขึ้นตัวอักษรเป็นตัว E นะคะ แสดงถึงสถานะของผู้รับสิทธิ์ณเวลานั้นนะคะสำหรับผู้ลงทะเบียนรายเก่าที่มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนรายเดิมนะคะสำหรับผู้ที่มาให้ข้อมูลรับรองสถานะของครัวเรือนหรือว่าดร.02 เพิ่มเติม ภายหลังวันที่ 30 กันยายน 2561 สำหรับผู้ลงทะเบียนรายใหม่ที่ผ่านการพิจารณาแล้ว และมีการบันทึกข้อมูลสมบูรณ์อยู่ในระบบฐานข้อมูลของโครงการเงินอุดหนุน ภายในวันที่กำหนด ลงทะเบียนอุดหนุนบุตรแรกเกิดปี 2563 ได้อย่างไรนั้นนะคะ หากเคยลงทะเบียนไว้แล้วในปีก่อนหน้านะคะ ก็ไม่ต้องมาลงทะเบียนใหม่นะคะ โดยจะได้รับเงินโอนต่อเนื่องจนบุตรมีอายุ 6 ขวบนะคะ แต่กรณียังไม่เคยลงทะเบียนมาก่อน หรือเพิ่งให้กำเนิดบุตรในช่วงปลายปี 2562 ก็สามารถมาลงทะเบียนได้เลยตามสถานที่รับลงทะเบียนดังต่อไปนี้นะคะ ที่กรุงเทพมหานครนะคะ ก็ลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเขตในพื้นที่ที่พักอาศัยอยู่นะคะ เมืองพัทยาก็ลงทะเบียนได้ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยานะคะ ส่วนภูมิภาคนะคะ ก็ลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเทศบาล หรือที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ หรือว่าที่อบตนะคะ ตามภูมิลำเนาที่พ่อแม่พี่น้องอาศัยอยู่นะคะ นี่ก็คือ 3 สถานที่นะคะ ที่ลงทะเบียนรับเงิน 3,000 บาทสำหรับบุตรนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ